จากการวิจัยประมาณ ห้า ปีในรายการผมก็มีจุลินทรีย์ เร่งการ ย่อยสลายเศษซากพืชเป็นจุลินทรีย์ เร่งการทำปุ๋ยหมักก็ได้ไปช่วยโครงการอีสานเขียวตั้งแต่สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นเวลาห้าปีเต็ม ส่งเสริมเกษตรกรทำปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อไปเพิ่มผลผลิต ในข้าวโดยเฉลี่ย ทุกแห่งที่ผมไปทำผลผลิตข้าวเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ทำการวิจัย ประมาณเกือบสิบปีก็จะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมานั่นคือคีโตเบียม รักษาควบคุมป้องกันกำจัดโรคพืช แล้วก็ได้รับการ ขึ้นทะเบียน ได้ได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วก็ขึ้นทะเบียนในต่างประเทศในประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศกัมพูชาหลายหลายหลายประเทศรวมถึงประเทศจีน ผมก็ได้รับเชิญไปต่างประเทศตลอด ในระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เรียกว่าไป ทุกเดือนไปทุกเดือนก็ทำการวิจัยพอทำการวิจัยมาจุดถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เรา ก็รู้จักนักวิทยาศาสตร์ในหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็น รัสเซียหลังจากนั้นรัสเซียก็ support ทุนวิจัยให้ผมเวียดนามก็ support ให้ผม ฟิลิปปินส์ก็ support ทุนวิจัยให้ผมจากนั้นก็มีเริ่มรู้จักนักวิจัยก็รวมแล้วก็ตั้งแต่ฟินแลนด์รัสเซียอียิปต์ไล่มาเรื่อยๆประมาณเกือบสิบแปดประเทศนะครับก็ทุกคนก็รวมตัวกัน บอกว่าให้ตั้ง คือเป้าหมายเราต้องการที่จะ หยุดการใช้สารเคมีทางการเกษตรเนื่องจากว่าสารเคมีทางการเกษตรเนี่ย ทำให้มนุษย์ เป็นโรค แบบโรคหัวใจความดันเบาหวานในที่สุดเป็นมะเร็ง อย่างที่ท่านที่การได้ได้กล่าวไว้เป็นมะเร็งนี่เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราก็ทำเท่าที่เราทำได้มันในการรวมกลุ่มนักวิจัยเพื่อช่วย วิจัยไม่ใช่ผมทำคนเดียวเพื่อช่วยกันวิจัยนะครับก็เลยมีการก่อตั้ง สมาคมเทคโนโลยีเกษตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Agricultural Technology in South Asia หรือ เอส ซี เอ เอ ที เอส ที เอ ซึ่งเป็นนายกสมาคมประมาณ สิบแปด ปีที่ผ่านมาผมเป็น founder และเป็นนายกสมาคม เป็นสมาคมที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์ Non-profit organization แล้วก็ มุ่งที่จะทำงานวิจัยด้านนี้แล้วก็สร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ เพราะการวิจัยที่ผมพูดเป็นการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เพื่อมุ่งไปสู่การทำเกษตรอินทรีย์แต่นี้ในการทำเกษตรอินทรีย์พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการผลิต พืชผักผลไม้และอาหาร ที่ไม่มีสารพิษ ที่ไม่มีสารพิษนั้นตรงนี้เนี่ย เรามาถึงจุดที่ เรามีปัจจัยการผลิตครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์สูตรต่างๆไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่ควบคุมกำจัดโรคพืชจุลินทรีย์ควบคุม กำจัดแมลงจุลินทรีย์ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชตอนนี้ จุลินทรีย์ย่อยโลหะ นั้นตอนนี้เราจะมีครบ เอ่อก็ ผมก็เริ่ม เอ่อทำการส่งเสริมเรื่องเกษตรอินทรีย์ ไปหลายประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ที่ ท่านอธิการก็ได้เกริ่นมาว่า เทคโนโลยีผมอยู่เทคโนโลยีมา นานมาก นะ ก็น่าจะ สี่สิบ สี่สิบแปดปีนะ ก็มีผลงานวิจัยที่เอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ในหลายประเทศเพราะตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มมาส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ โดยท่านอธิการบดีก็ให้การสนับสนุนผมผมก็เรียนท่านบอกท่านอธิการว่า เกษตรอินทรีย์ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ยุคเดิมเกษตรอินทรีย์ยุคเดิมหมายความว่า พวกที่ทำการเกษตรโดยทำปัจจัยการผลิตที่ไม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพต่อเชื้ออะไรต่างๆไม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เราไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการทำเกษตรอินทรีย์เราจึงขึ้นแบบเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ซึ่งขณะนี้ ทางเราก็ ทางเทคโนโลยีก็ได้ทำข้อตกลงกับทาง เซ็นทรัลหรือท็อปซึ่งเรา ออกรับรองเกษตรอินทรีย์แล้วเกษตรกรก็สามารถที่จะส่งไปจำหน่ายในท็อปในอะไรได้นะครับนี่ก็เป็นข้อดี ที่เกษตรกรที่จะได้ได้ได้รับประโยชน์นะครับทีนี้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ เราก็เลยทางท่านอธิการก็เลยตั้งสถาบัน วิจัยเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ขึ้น นะครับให้ผมดำเนินการจนถึงปัจจุบันประมาณสักสองปีนะครับก็ผมก็ทำดำเนินการ ในจุดแรกที่เราเริ่มเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยผมก็ทำปุ๋ย ขึ้นมาเราเรียกว่าปุ๋ยโฟคิงซึ่งขณะนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยในนามบริษัท เค วัน ปุ๋ยโฟคิงเนี่ย ก็จะเป็นโนว์ฮาวเป็นนวัตกรรมจุลินทรีย์หลายๆอย่างทั้ง ทั้งเชื้อราแบคทีเรียแอคโตไมซิสผมจะไม่ลงลึกเพราะตรงนี้เราจดสิทธิบัตรจดอนุสิทธิบัตรแล้วนะฮะกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะฮะก็จะเป็นจุลินทรีย์ ทั้งเชื้อราแบคทีเรีย แอคโตไมซิสเป็นจุลินทรีย์ที่ไปย่อยวัตถุดิบ ไปย่อยวัตถุดิบที่เอามาทำปุ๋ยนะไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์เป็นแร่ธาตุเป็นอะไรพวกนี้เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ย่อยสลายดึง ธาตุอาหารที่พืชต้องการออกมาได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลย สามารถที่จะทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรที่มีไนโตรเจนสูงสูตรที่มีฟอสฟอรัสสูงเอาไว้ สะสมตายออกได้หมดสูตรที่มีโพแทสเซียมสูงคือ เพิ่มผลผลิตรวมถึงสูตรเทียบไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธรรมชาติที่มันใกล้เคียง เอ็น พี เค นะเราก็มีออกมาทุกสูตรนะครับซึ่งตรงนี้ สามารถเอาไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าปุ๋ยเคมีขนาดนี้แพงมากผมพูดเป็นตันนะตันหนึ่งเนี่ยตกสามหมื่นบาทสามหมื่นกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในการทำเกษตรอินทรีย์เกษตรกรหลายคนบอกว่าแล้วจะเอาอะไรมาแทนปุ๋ยเคมีเรามีแล้วครับปุ๋ยโฟคิง ว่าปุ๋ยโฟคิงเนี่ยผมก็ คิดว่าที่เราทำตรงนี้เนี่ย เราเป็นหนึ่ง ในประเทศไทยหรือในโลกที่เราทำปุ๋ยสูตรต่างๆออกมาทดแทนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยโฟคิงเนี่ย น่าจะเป็น King of Food นั่นก็คือในเรื่องของการทำอาหารส่งเสริมให้เกิดเอาเอาไปใช้ในการทำอาหารการผลิตอาหาร เพื่อที่จะได้อาหารที่เป็นออร์แกนิก King of Organic ก็คือ ออร์แกนิกก็คือเราจะผลิตพืชผักผลไม้ รวมถึงสัตว์ด้วยนะที่ไม่มีสารพิษตกค้าง นะครับแล้วก็ King of Safety นั่นก็คือเป็นผู้นำของการผลิตอาหารที่ปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้าง King ที่สี่ King of Environment นั่นก็หมายว่า เราผลิตปุ๋ยโฟคิงขึ้นมาเพื่อช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริม แล้วก็ เรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมมั่นใจว่าปุ๋ยโฟคิงของเรา จะไปช่วยเกษตรกรได้ไปทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มาถึงที่ว่าผมทำงานวิจัยมานานแล้วก็ร่วมกับหลายประเทศอย่างที่บอกผมมีจุลินทรีย์ คีโตเมียม ที่ไม่มีผู้ใดเทียบเราในโลก ในโลกใบนี้นะ ปัจจุบันนี้เนี่ย งานวิจัยผมเนี่ย ต้องบอกว่าที่ผมพูดเนี่ยผมตีพิมพ์งานวิจัย ในวารสารวิชาการ ตลอดนะ เกือบทั้งหมด เราถึงเรียกว่าจุลินทรีย์ยุคใหม่นะครับเพราะอย่างกรณีคีโตเมียมท่านก็ไม่รู้เลยว่าผมไม่มีคีโตเมียมสปีชีส์ต่างๆมากมายเลยที่เอามาศึกษาวิจัยและจุลินทรีย์ทุกตัวที่ผมทำการวิจัยผมจะทำการคัดสายพันธุ์ที่มีความต้านทานต่อยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อรา หรือปุ๋ยเคมีที่ตกค้างในดิน จุลินทรีย์เราไม่ตายรวมถึง สามารถเจริญในอุณหภูมิช่วงกว้างหรือ พี เอช ที่แตกต่างจากกรดเป็นหลักจุลินทรีย์เราไม่ตายเพราะเราจึงประสบความสำเร็จในการใช้ จุลินทรีย์คีโตเมียมเอาไปรักษาโรค เอาไปรักษาโรคอย่างที่ผมไปรักษาโรค ที่ประเทศจีนต้นไม้อายุปลูกต้นไม้ อายุพันปีสี่ร้อยปีห้าร้อยปีหรือแม้กระทั่งที่ วัดเบญจบพิตรนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรง ปลูกไว้เมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วป่วยเป็นโรคที่เราเห็นในภาพผมใช้เวลาฟื้นสี่เดือน นะครับแล้วล่าสุดสัปดาห์ที่แล้ว ผมไปถึงที่วัดก็มีต้นสาระอินเดียที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกไว้ ตอนนี้กำลัง กิ่งแห้งไปครึ่งต้น ผมผมไปเช็คเรียบร้อยผมจะใช้เวลารักษาสองเดือนให้ติดตามผมแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นว่าเราจะมีจุลินทรีย์ ที่ไป คีโตเมียมเอาไปป้องกันโรคพืชไปรักษาโรคพืช เรา พัฒนาสารออกฤทธิ์ เพียวของปลาสารออกฤทธิ์ เป็นนาโน เอาไปเข้าเครื่องเล็กมันเป็น nanoparticle แล้วก็ไอ้ nanoparticle ตัวเนี้ยมันก่อตัวเป็น nanofiber แล้วผม formulate พัฒนาจนกระทั่งเป็นคล้ายๆวัคซีนพืช เมื่อไปฉีดในต้นพืชแล้วทำให้พืชเกิดภูมิคุ้มกันโรคไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นส้มแล้วก็ไปทดลองถึง ประเทศรัสเซียเลยนาโนประสบความสำเร็จเรียบร้อยนะครับงั้นตรงนี้เราจะมีจุลินทรีย์กำจัดแมลงผมวิจัยร่วมกับนักวิทยาศาสตร์รัสเซียโดยเฉพาะ Bacillus thuringiensis ในการกำจัด แมลงเราจะมีจุลินทรีย์ชีวพันธุ์ชีวพันธุ์พวกนี้ รวมถึงจุลินทรีย์ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช และมีครบชุดนะครับแล้วก็ล่าสุด ก็ทำงานวิจัยร่วมนักวิทยาศาสตร์อินเดีย ปัจจุบันเรามีจุลินทรีย์ย่อยโลหะ นะโลหะหนักเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเพราะตรงนี้เนี่ย เราบริษัท เค วัน เนี่ยจะมีปัจจัยผลิตครบชุดในการที่จะไปส่งเสริมให้เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะผมออกรับรองเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ถ้าคนไทยสนใจ เข้ามาพบกับเราได้ นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็น สิ่งที่ ผมอยากให้มัน เกิดขึ้นนั่นก็คือต้องการให้ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ ทานอาหารที่ไม่มีสารพิษตกค้างแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราที่ทราบข่าวเรื่องนี้จะได้การสนับสนุนงานที่เราทำเพื่อโลกมนุษย์ใบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์เกษมครับแต่เรายังไม่จบตรงนี้นะครับ เราต้องโชว์ให้เห็นว่า โฟร์ เค พี ไอ ถูกไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราสาธิตให้ทุกท่านดูเลยนะครับ เชิญท่านนี้ครับท่านท่านอื่นถ้าสะดวกดูทางจอได้นะครับมีการถ่ายทอดสด